Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
ลืมเปิดกล่องค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั่วโลก อันนี้ผักชนิดนี่ตอนนั้นเคยเก็บเป็น ตอนมันต้นได้หน่อยอยู่เนาะค่ะ เบี้ยอ่อนๆนะผักชนิดนี้ผักกาดชนิดนี้มีขนนุ่มๆค่ะพี่น้องคะนะมีอย่างจะว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี่ไหมคิดว่าเก็บโอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าผักหญ้าลืมผัว เอาไปลวกกินแซ่บแซ่บค่ะกินกระปนพี่น้องคะอืมมาเด้อพี่น้องคะมื้อนี้เก็บผักลืมผัวอืมอ่อนๆโอ้อากาศเย็นค่ะมันแดดอยู่แต่ว่ามันเย็นค่ะมันลมออกดอกแล้วเด้อนี่อืมอืมโอ้นี่ค่ะอืมวางก่อนอืมต้องเด็ดไหมอืมเด็ดเอายอดมันอ่อนๆเนาะเป็นเงาเอาไปลวกคือสิไปแกงก็ได้แล้วค่ะมันมันอ่าแซ่บสิบ่มีรสขมละค่ะพี่น้องคะลวกแล้วแซ่บกินแซ่บค่ะโอ้สะท้อนแสงหลายเป็นเงาโอ้ยอวบหาถุงใส่ก่อนพี่น้อง โอ้ออกมาคราวเดียวเป็นหวัดหรอค่ะพี่น้องคะลมมันแห้งอากาศมันเย็น คือแพ้ เกสรบุ อืม ช่วงนี้ดอกไม้สารพัดดอกเนาะค่ะ คนไทยมีอาการแพ้เด้อค่ะออกมาข้างนอกสูดอากาศหนานี่ ลม พัดปลิว มาเนาะค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวต้องท่าท่ายต้านต้านแสงพระอาทิตย์ในจักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่าท่านเออ มันเป็นเงาไหม เนี่ยเก็บอ่อนๆเถอะโอ้ยพี่น้องคะไปลวกแซ่บแซ่บได้พี่น้องคะอืม อืม ผักหญ้าลืมผัว กินกับบ่ลืมจะเคลียร์หรอกพี่น้อง อืมแห้งกินแห้งฮักค่ะ อืม เก็บทุกปีเด้อค่ะผักชนิดนี่หลายโพดกับเป็นปืดเป็นปืดอยู่เนาะค่ะ อืมกำลังเงาเป็นกอเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะ สะท้อนแสง มันมีคนเก็บไปกินมันหลายโพดพี่น้องคะ มีคนสนใจเลยเนาะ อืม ส่วนมากเอ๊ะเดี๋ยวไปลวกเด้อค่ะบ่กินเอ๊ะเดี๋ยวบ่ได้กินสดเด้อนี่ เอ่อบ่เคยลองกินสดจักเที่ยหรอวะ นี่จะลวกเพราะว่า อัน เดี๋ยวสิลองชิมสดๆเบิ่งรสชาติเป็นไดส่วนมากมีแต่ไปลวกเนาะค่ะ ลวก กินกับน้ำพริกไหม หลายโพดผลพี่น้องค่ะ เป็นดงอยู่ นี่อ้อมข้างอ้อมแอวนั่งลงกับพอโลด สะท้อนแสง หลายขนาดเลย กินได้ค่ะ แซ่บ อ่อนอ่อนอัวรัวค่ะ อ่อนอัวรัว นี่ค่ะ ผักของเรา อ่อนอัวรัวค่ะพี่น้องค่ะ นี่ซ้ำนี่ก็เลี้ยกินแล้วนี่เนาะโอ้ยเบิ่ง เอาอีกจักหน่อย นี่ค่ะ เอ้ย ผักหญ้าลืมผัว บ่ได้ยินเสียงหักดอกพี่น้องลมก็แห้งเนาะบ่ได้ใส่ไมโครโฟนดอก อืม อืมลมวิววิวอ่าลมลมเบิดหนาวกับพี่น้องค่ะเนาะเข้าหน้าร้อน อืมเอาเป็นเงาน้องเอ๋ยแห้งเด็ดกับแห้งมันมืออีกคือเก่าละเอาสะท้อนแสงจักสิเดะไปทางใดนี่ค่ะ เห็นไหมคะอืมอืมอืมเด็ดเทละละลายหยอดโลดโอ้ยเนาะพี่น้องคะเด้อผู้ใดบ่มีผักกินกันเลยนี่ไปลวกไม่ถ่ายอันนี้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเอ่อผักผักสลัดเอ่อที่ว่าตอนมันเป็นอ่อนๆอยู่เนาะค่ะอ่าเก็บไปเฮ็ดสลัดเนาะค่ะ อันนี้เขาเป็นดอกแล้วค่ะ ดอกเขานี่เอ่อเก็บไปตากแห้งไปต้มชาเนาะค่ะตะกี้เดี๋ยวเก็บหลายหลายเด้อพี่น้องค่ะแห้งแล้วน้อยเดียวพี่น้องค่ะเนี่ยเก็บเอาเอานี่มานี่จังซี่เนาะดอกเขาอืมเก็บจังซี่แล้วนี่อืมกินได้ทั้งเป็นสลัดทั้งเป็นผักโอ้ยพี่น้องค่ะดอกมันก็ไปส่งเป็นชาค่ะนี่โอ้ส่วนสิได้เด้นี่นี่ดอกสลัดเอาไปชงชาดื่มสมุนไพรล้วนๆพี่น้องอืมเอาถ่ายให้เบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องคะเก็บยากได้ส่วนสิได้เนี่ย <laughs> เออปาดพี่น้องผักกระจองพี่น้องเอ้ยมีอยู่กอเดียวค่ะ <laughs> บ่เก็บเลยค่ะเอาให้มันขยายพันธุ์ก่อนเนาะให้มันหลายๆก่อนเนาะ <laughs> เนี่ยอุ้ยเนาะมีอยู่กอเดียวค่ะเพราะว่าสานี่เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะอืมเนี่ยสานี่เพิ่นทำความสะอาดเฮ็ดใหม่อุ้ยต้นธูปต้นธูปนี่ก็โอ้ยเอาไปลวกกินแซ่บค่ะพี่น้องค่ะฮะอยากไปปลูกใส่บ้านเด้พี่น้องคะต้นธูปนี่เนาะธูปฤาษีเมืองไทยมีบ่ฮึน่าสิมีเด้เนาะเนี่ยนั่งมองต้นธูปอยู่ในน้ำมีแต่ต้นอวบๆพี่น้องคะ มีแต่ต้นอวบๆค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะ ต้นธูปอยากเก็บ แต่ว่าไปเก็บป่าเก็บเห็ดดีกว่าหม่องเคยไปเก็บเนาะค่ะ หลายอ่าแล้วก็เก็บง่ายอ่าอยู่ริมริมตลิ่งก็เก็บได้เลยนะพี่น้องคะเอาล่ะบ่เว้าหลายคลิปนี้เนาะเก็บเอ่อผักอ่าอิหยังกันล่ะผักย่าลืมผัวกับเอ่อดอกไม้ทำส่งซ่าเนาะพี่น้องคะรีวิวผักเล็กๆน้อยๆมาฝาก เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องน้อยๆ เพื่อเป็นกำลังใจหาถ่ายทำคลิปมาฝาก เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสมหวังสมปรารถนาเด้อค่ะ พัดก่อนก็จะเบิดหนึ่งอันห้ามเลยดิเห็นป่ะเก็บไว้ต้องทำค่ะเลยค่ะอีกไว้อีกให้หัวแต่ว่าโอ้พี่น้องเร่เลยค่ะอันนี้คุณได้คุณที่สอนพ่อเอาวันแก้คือพร้อมมากับนะคะเออไปครับไปแค่มันมันแต่ไป